สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับโปรโมชั่นเดือนธันวาคมครับอ่ะเราไม่พูดมากทำเพลงเลย มาอันแรกเลยครับ เป็นไฟตุ้ม ซี เค แอล ครับนี่ ไฟตุ้ม ซี เค แอล แผงเท่าไหร่นะ แผง ยี่สิบเก้าคูณสามสิบห้า แบต สิบ แอมป์นี่ ตอนนี้ครับเดือนธันวาคมมีโปรโมชั่นครับ แจ้งเลขโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลย อ่า ทค สองหกหนึ่งแฮะทคสองหกหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับเอ้ยไม่หกเก้าเก้าเจ๊งดิ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าครับ ตอนแรกอ่ะขายแปดเก้าเก้าเออ แล้วเราก็ขายกันมา แปดเก้าเก้าแล้วก็เราก็ลดเหลือแปดสามเก้าเฉพาะคลิปนี้ครับนี่ วันนี้ วันที่สิบสี่ธันวาอ่ะลดถึงแค่วันที่ยี่สิบเท่านั้น เออ หรืออาจจะลดไปกว่านั้นจนกว่าของจะมาทำไมต้องลดครับ เพราะปกติครับ ผมเป็นไฟตุ้ม ที เอส เอ็ม ตอนนี้ไฟตุ้ม ที เอส เอ็ม มันหมดครับ เออ แล้ว เอาลูกไฟอันนี้เสนอให้ลูกค้าลูกค้าเขาก็ไม่เอาไม่รู้จะติด ที เอส เอ็ม อะไรกันนักหนา เออ ก็อันนี้ก็โอเค เดี๋ยวจะมาบอกว่าอันนี้กับ ที เอส เอ็ม อันไหนมันดีกว่ากันครับ นี่ แจ้งโปรโมชั่นนะครับทคสองหกหนึ่งครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าดวงเดียวก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าครับสองดวงก็เจ็ดเก้าเก้าคูณสองเอออ่ะ พิเศษไปเลยสองดวงทค สองดวงทคสองหกสอง แถมไฟติดผนังให้ดวงเดียวแค่ห้าวันนะครับ โปรโมชั่นนี้แค่ห้าวันนะครับหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าโปร ที เอส เอ็ม มันหมดเออผมก็อยากขายตัวอื่น ดวงเดียวเจ็ดเก้าเก้าครับแจ้งเลขโปรทคสองหกหนึ่งถ้าสองดวงครับก็เจ็ดเก้าเก้าคูณสองทคสองหกหนึ่งเอ้ยทคสองหกสองทคสองหกสองครับจะได้สองดวงก็เจ็ดเก้าเก้าคูณสองแต่รับฟรีไฟติดผนังโซลาร์เซลล์ไปด้วยปกติไม่ทงไม่แถมอะไรเลยเนี่ยเอออันนี้แบบ พิเศษสุดๆไปเลยเออเพราะว่าไฟตุ้ม ที เอส เอ็ม มันหมดเออ อ่ะไอตัวนี้ต่างกับ ที เอส เอ็ม ยังไง ตัวเนี้ย หัวค่ำไฟออกแรงแต่ต้องติดให้ติดให้โดนแดดทั้งวันนะเออ สักตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยไฟมันก็เริ่ม drop เริ่มอะไรไปเออแต่ถ้าเกิดโดนแดดทั้งวันมันก็ติดทั้งคืนแล้วสามารถเร่งได้ด้วยผม test ไว้ถ้าท่านมั่นใจว่าที่ท่านจะติดนะ แดดออกแรง นี่ตัวนี้ได้เลยหรือรับได้ เน้นตอนหัวค่ำสว่างสว่างตัวนี้นี่ตัวเนี้ยตอนหัวค่ำจะสว่างสว่างดึกๆก็แล้วแต่ว่าแผงมันโดนแดดเปล่าเออแต่ถ้าเกิดท่านแดดไม่ค่อยมีแดดไม่ค่อยมีแต่ตอนกลางคืนก็ช่างมันเถอะเน้นตอนหัวค่ำสว่างก็ตัวนี้ได้ครับทคสอง หกหนึ่ง ไฟตุ้ม ซี เค แอล อันนี้มันคือ ซี เค แอล เออ ซี เค แอล ที เอส เอ็ม มันหมด สองหกหนึ่งครับเจ็ดเก้าเก้าเอ้ยเออเจ็ดเก้าเก้าถูกแล้วแล้วก็สองหกสองครับเจ็ดเก้าเก้าคูณสองแถมไฟติดผนัง จัดโปรแค่ห้าวันครับเออ โปรแค่ห้าวันวันที่ยี่สิบถ้าของยังไม่มาอาจจะจัดอีกแต่อาจจะมาแล้วนะ ที เอส เอ็ม อืมใครที่สั่ง ที เอส เอ็ม แล้วยังไม่ได้ส่งสามารถแจ้งแอดมินได้เลยครับว่าขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้เออ ที เอส เอ็ม นี่ค้างส่งกันเยอะอยู่อ่ะตัวที่สองครับ นี่ เป็น ที เอส เอ็ม หกสิบ วัตต์ครับ ที เอส เอ็ม หกสิบ วัตต์นี่ ห้าวันเหมือนกันไหนๆก็จัดแล้ว ปกติ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครับตอนนี้จัดโปร จัดโปรเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ทคสองหกสาม เออทคสองหกสามครับ ที เอส เอ็ม หกสิบ วัตต์ เหลือเท่าไหร่นะลืมไปแล้วราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เออไม่แถมนะไม่แถมอะไรเออ แล้วเราก็จะจัดส่งอันนี้ ที เอส เอ็ม หกสิบ วัตต์ขออนุญาตจัดส่งไปรษณีย์เออไปรษณีย์เพราะว่าที่เอามาลดได้อะเพราะว่าผมจะส่งไปรษณีย์เพราะว่าส่งเคอรี่อะมันมันประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าส่งมันมันอย่างแพงเลยอะเออ ผมก็อยากจะลดราคาลงแล้วก็ลดมาเหลือส่งไปรษณีย์แต่ท่านไม่ต้องห่วงครับว่าเอ้ยส่งไปรษณีย์มันจะแตกมันจะอะไรหรือเปล่าอันนั้นให้เป็นให้เป็นหน้าที่ผมที่จะต้องห่วงครับ ท่านไม่ต้องห่วงว่ามันจะแตกมันจะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดมันแตกแต่ท่านถ่ายวิดีโอไว้นะท่านได้รับของไปแล้วถ่ายวิดีโอไว้ตั้งแต่ตอนแกะกล่องเปิดกล่องกรีดกล่อง แล้วก็แบบ เปิดกล่องออกมามันตรงมันแตกอะไรไหมถ้าเกิดมันแตกเอาวิดีโอที่ถ่ายแจ้งแอดมินได้เลยผมเคลมใหม่ให้เออ ถ้าเกิดห่วงว่าแตกไม่แตกท่านไม่ต้องห่วงหรอกให้มันเป็นหน้าที่ผมแต่ขอแค่ตอนแกะ ตอนแกะท่าน แกะดีๆถ่ายวิดีโอไว้อืมเพราะว่าตอนแพ็คผมผมแพ็คค่อนข้างโอเคอยู่เออ แค่ห้าวันนะครับโปรนี้เพราะว่าของของช่วงนี้หมดเยอะเหลือเกินเนี่ยนี่วันที่สิบสี่ครับ หมดหมดวันที่ยี่สิบทคสองหกสามครับเนี่ยทคสองหกสามหมดวันที่ยี่สิบ อ่ะ แล้วก็ เนี่ยบางคนบอกโอ้ยหกสิบวัตต์ทำไมพันกว่าโอ้ยอย่าไปเชื่อเลขวัตต์เนี่ยหรือว่าท่านจะเอาเนี่ยแปดร้อยวัตต์ไหม ท่านเอาแปดร้อยวัตต์ไหม แปดร้อยวัตต์เนี่ยไอตัวเนี้ยหกเก้าเก้าไม่ได้ขายนะพูดให้ฟังเฉยๆหกเก้าเก้าเออแต่ไม่เอามาขายเพราะว่าร้านผมเน้นของที่มันดีๆเออมันต่างกันยังไงอะทำไมมันแค่หกเก้าเก้า แปดร้อยวัตต์เลขวัตต์มันจะเขียนเป็น แปดพัน แปดหมื่น อะไรก็ได้แต่สิ่งที่มันต่างกันเนี่ย ไอ้นี่เป็นพลาสติกไอ้นี่เป็นโลหะและดูขนาดแผงอ่ะ อันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเดี๋ยวเอาเทียบให้ดูเลย เนี่ย ดูขนาดแผง คือถ้าเกิดท่านเห็นอยากได้ของถูกอ่ะเออไปร้านอื่น อันนี้ผมไม่ได้ไล่นะแต่ของถูกมันมันมันมีมันชอบมีปัญหาผมก็เลยไม่ขายซื้อทั้งทีซื้อดีๆไปเลยเนี่ยเนี่ยหกเก้าเก้าแผงได้แค่เนี้ยอันนี้ผม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดู ดูนี่ ซื้อสองตัวเนี่ยอยากได้แผงเท่าผมซื้อต้องซื้อสามตัวเออถึงจะได้แผงเท่าผม จากนั้นนะของที่แบบดูราคาต่ำๆบางครั้งไม่ต่ำครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยนะนี่นะหนึ่ง ซื้อตัวที่สองซื้อตัวที่สามท่านต้องซื้อสามตัวถึงจะได้แผงเท่าผม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ผมบอกเลยว่าไม่แพงเออ ไม่แพงคลิปนี้ไปเร็วมาเร็วเนี่ยจัดโปรโมชั่น ต่อไปครับนี่มีตัวใหม่มานำเสนอ จริงๆน่ะ นี่ตัวเนี้ยมัน มันชื่อตัว บี วี หนึ่งร้อย วัตต์เออแต่ตัวเลขมันจะเขียนสองร้อยวัตต์ แต่จริงๆมันเป็นหนึ่งร้อยวัตต์ ผมให้มันเป็น บี วี หนึ่งร้อย วัตต์จะได้ไม่งงคือตัวเนี้ยสเปคนะครับเนี่ยสเปคมันไอเนี่ยแผงสี่สิบห้าเซนนะไอ ที เอส เอ็ม หกสิบ วัตต์ สี่สิบห้าคูณสามสิบห้ามันก็จะมีตัว ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย วัตต์ครับตัว ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยแผงสามสิบห้าคูณหกสิบก็คือแผงเท่านี้เออคือไอ้ไอ้ไอ้ขนาดเนี้ยมันจะมีอยู่สองรุ่นคือ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยไม่ได้เอามาให้ดูอ่ะแล้วก็มีตัวรุ่นใหม่ครับ บี วี บี วี หนึ่งร้อยเออแต่มันเขียนสองร้อยแต่ผมลดลดขั้นให้มันเหลือร้อยเดียวจะได้ไม่งงเพราะว่าแผงมันเท่ากับ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยถามว่ามันต่างกันยังไงสเปคมันก็ใกล้ๆกับสเปคมันเป็นสเปคเดียวกับ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยนะเออ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยสเปคเดียวกันครับ แต่ สิ่งที่มันผมว่ามองว่าโอเคกว่าเพราะว่าไอ้ตัวตระกูลเนี่ยตระกูลร้อยขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันใช้แบตเปลืองเออมันใช้แบตเปลือง แล้วมาดูครับนี่ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย นี่ครับ นี่ครับ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยนี่แผงใหญ่ๆเอาให้ดูนะแผงใหญ่ๆมันยังชาร์จอยู่เลยเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้ว เนี่ยมันยังชาร์จอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ แอมป์นี่ครับห้าโมงเย็น แผงใหญ่มันก็ชาร์จอยู่แต่ปัญหาของ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยที่เจอคือมันไม่ได้เป็นปัญหาหรอก คือ ข้อมันเป็นข้อจำกัดนิดๆคือตรงที่เนี่ยครับอันนี้เป็น ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยคลิปนี้ไม่ได้เอามาขายเพราะขี้เกียจขายแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยข้อเสียไม่ได้ข้อเสียหรอกมันเป็นมันต้องโดนแดดจังๆแผงต้องตั้งโดนแดดจังๆต้องโดนแดดดีๆนี่เห็นไหมโอ้นี่นี่นี่ดู ตอนห้าโมงแล้วยังชาร์จอยู่เลย ห้ามห้ามโดนร่มเลยเนี่ยเห็นปะห้าโมงแล้วเนี่ยครับ โนโนโนเนี่ยอันนี้คือแผง ห้าโมงแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดมันโดนแดดนะมันก็ชาร์จได้ ศูนย์จุดสามแปด แอมป์อืมแต่ส่วนมากครับที่แบบว่ามีปัญหาว่าติดไม่ตลอดคืนคือแบบว่าเอาไปตั้งไว้ที่ร่มอืมไปตั้งไว้ที่ร่มถ้าวันที่แดดไม่ดีนะอ่ะอธิบายง่ายๆวันที่แดดไม่ดีนะไอตัวเนี้ยจะไปก่อนเออจะไปก่อนแล้วลองมาก็จะเป็นตัว ที เอส เอ็ม หกสิบนี่ จะเป็นตัว ที เอส เอ็ม หกสิบ ที่ไปตามมาแล้วก็จะเป็นตัว ที เอส เอ็ม สี่สิบ เดี๋ยวเอาพาไปดูเออก่อนหน้านี้ครับผมเคย test ไอตัว บี วี หกสิบ วัตต์เออตัว บี วี หกสิบ วัตต์ก็แผงแผงมันจะใหญ่มาหน่อยแผงมันจะห้าสิบสามเซนเออแต่โคมอะไรเงี้ยมันเท่ากับหกสิบวัตต์แต่เลขเนี่ยมันจะเขียนเป็นเลขหนึ่งร้อยเออผมไม่ได้เอามาให้ดูเพราะไม่ขายเพราะผมมองว่า ไอ้ตัวที่ระดับหกสิบวัตต์นะ เอาไอ้ตัว ที เอส เอ็ม ดีกว่าเออแต่ถ้าเกิดตัวที่ร้อยวัตต์ ถ้าเกิดตัวที่ร้อยวัตต์นะครับผมมองว่าเอา บี วี ดีกว่าเออทำไม วี วี มันดีกว่าอย่างไง บี วี แสงมันมัน drop มัน drop ดีกว่า ที เอส เอ็ม อืมผมมองว่านะครับตัว ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยอ่ะ ตัว ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับมันควรจะมีการ drop แสงเออเพราะว่ามันใช้ไฟเปลืองแต่ถ้าเกิดท่านมั่นใจว่าแผงโดนแดดจังๆอะไรอย่างเงี้ยเอา ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย ไปเลยนี่ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย เรามีขายครับ ตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นี่ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย เรามีขายครับตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าท่านมั่นใจว่าแบบแผงเนี่ยโดนแดดจังๆอะไรอย่างเงี้ย ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย ไปเลยอืม แต่ถ้าเกิด แผง โดนแดดไม่จังอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เอา บี วี นี่ บี วี บี วี ไอตัวเนี้ย บี วี หนึ่งร้อย เออแต่ท่าน บี วี หนึ่งร้อย คือตัวนี้แหละคือมันจะเขียนจากสองร้อยมันจะเขียนเลขสองร้อยอะไรก็ก็ไม่ต้องไปสนใจมันเออผมจะเรียก บี วี หนึ่งร้อย เพราะว่าโคมน่ะขนาดโคมมันเท่ากับ ที เอส เอ็ม หกสิบ เอ้ย ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย เออมันจะต่างกันที่ไอ้วงจร วงจรนี้มันจะเป็นวงจรที่คล้ายๆกับ เจ ดี เออถามว่ามันต่างกันยังไงเหรอขนาดโคมเท่ากันเนี่ยขนาดโคมผมไม่ได้เอาไม้บรรทัดวัดอ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ เอาอันนี้แบบเทียบแล้วกันเนี่ยขนาดโคมเนี่ยเนี่ยนะถึงนี่นะ เนี่ยขนาดโคมนี่นะเนี่ยจากไอ้มุมนี้ถึงนี่อ่ะผมจับไว้เดี๋ยวไปวัดกับ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อย ผมถึงเรียก บี วี ไงถ้าเกิดเรียกสองร้อยเดี๋ยวจะสับสน เนี่ยเห็นไหมขนาดโคมเนี่ยปุ๊บโอ้ยขออภัยเนี่ยขนาดโคมนะจากนี่ถึงนี่เท่ากันอืมขนาดแผงวงจรก็เท่ากันอืมจริงๆนะไอ้ควรไอ้ไอ้เนี้ยมันควรจะเรียกว่าหนึ่งร้อยเพราะว่าแผงวงจรอะไรอ่ะมันก็เขียนเลขหนึ่งร้อยวัตต์ไว้แต่มันอาจจะอัพวัตต์เพิ่มเพื่อแบบว่าอันนั้นเออแต่เรื่องคุณภาพอ่ะผมมองแล้วโอเคเลย ไอ้ตัว บี วี นี่นะ ตัว บี วี นะคุณภาพโอเคเลย หลอดไฟครับหลอดไฟไอ้เนี่ยมันเป็นหลอดไฟเกรดเดียวกับ เจ ดี เออเป็นหลอดไฟเกรดเดียวกับ เจ ดี เออเนี่ยเป็นหลอดไฟแบบเนี่ย อัตราการ drop ไฟก็คล้ายๆ เจ ดี อ่าคุณภาพโอเคเลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการติดตลอดคืน แต่หลังเที่ยงคืนไปมันก็ drop drop แสงอืมก็สรุปนะครับไอ้ ที เอส เอ็ม หนึ่งร้อยอ่ะหลังเที่ยงคืนถ้าเกิดแบตแรง แบตแรงมันก็ยังติดดีอยู่เออแต่ถ้าเกิดหลังเที่ยงคืน แบตมันไม่แรงแดดมันไม่แรงมันก็จะมีการเผลอๆสักตีสองก็ดับแล้วไอ้ตัวเนี้ยเออถ้าใครรักการติดตลอดคืนครับแสงสว่างมันจะ drop ลงไปบ้าง ก็ตัวนี้เลยครับ บี วี หนึ่งร้อย เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับนี่ บี วี หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีโปรคลิปนี้เอามา test ก่อนมาแนะนำสินค้าก่อน คลิปหน้าจะมีโปรหรือจะเพิ่มราคาไปก็ไม่รู้อืมก็ราคาเท่ากันราคาเท่ากับ ที เอส เอ็ม ร้อยเออสองตัว แปดเพิ่งพันเก้าเก้าสองสิบแปด สองตัวสามพันหกเก้าเก้าอ่ะตัวนี้นะครับ บี วี หนึ่งร้อย สองตัวสามพันหกเก้าเก้ารหัสโปรโมชั่นไม่ต้องแจ้งก็ได้บอกเอา บี วี สองร้อย สองตัวดูคลิปนี้เออเพราะว่ามันเพิ่งออกมันเพิ่งออกแอดราคามันเนี่ยนั้นหนึ่งตัวพันแปดเก้าเก้าครับสองตัวเท่าไหร่นะ สามพันหกเก้าเก้านี่ คือเน้นเน้นตลอดคืนนะไอ้ตัวเนี้ยเออ ไอ้ตัวเนี้ยเน้นตลอดคืนเดี๋ยวผมลอง test อีกทีแต่แต่ถ้าเกิดลดลงมาหน่อย บี วี หกสิบ ไม่ค่อยน่าเล่น ไอ้ บี วี หกสิบ ไม่ค่อยน่าเล่นไปเล่น ที เอส เอ็ม ดีกว่า ไปเล่น ที เอส เอ็ม ดีกว่าอืมเพราะว่า ที เอส เอ็ม น่ะ แดดไม่ต้องมีมากเออมันก็ติดตลอดคืนเออถ้าเกิดจะเอาที่ตัวเล็กนะนะไปเอา ที เอส เอ็ม คุ้มกว่าได้แผงน้อยกว่าก็ไม่เป็นไรมันติดตลอดคืนอยู่แล้วเออจะไม่ไม่ต้องไปสนใจแผงอะไรหรอกเพราะว่าเนี่ยไอ้หนึ่งร้อยวัตต์ ที เอส เอ็ม แผงใหญ่กว่าก็จริงแต่ถ้าเกิดเราตากแดดไม่เต็มที่มันก็ติดไม่ตลอดคืนอืมก็วันนี้ก็มีเนี่ยไฟตุ้ม มี ที เอส เอ็ม หกสิบ บี วี สองร้อยเนี่ยเลือกเรื่องวงเลขวัตต์อะไรอย่าไปสนใจมันเนี่ยดูดิ ดูไอ้ตัวนี้เนี่ย แปดร้อยวัตต์โอ้ยแผงแค่นี้แบตแค่ประมาณสี่แอมป์ไอ้นี่แบตยี่สิบห้าแอมป์แบตเท่ากันอืมแบตเท่ากัน แบตเท่ากับไอ้ตัว ที เอส เอ็ม ไอ้ตัวเนี้ยก็แบตเท่ากับ ที เอส เอ็ม อืมคือตัว บี วี อ่ะแบตมันจะเท่ากับ ที เอส เอ็ม ไม่รู้มันทำมาที่เดียวกันเปล่าแต่มันจะต่างกันตรงที่เนี่ยหลอดไฟเออต่างตรงที่หลอดไฟประมาณนี้อืม เนี่ยครับเนี่ยรุ่นที่ผมเลือกมาเป็นรุ่นที่แบบว่าคิดว่าดีที่สุดแหละเออคิดว่าดีที่สุดแล้วก็มีตังค์เท่านี้ซื้อรุ่นนี้ดีที่สุดเหมือนว่าเห็นป่ะครับเนี่ย มีตังค์พันสองเก้าเก้าเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อ ที เอส เอ็ม เพราะว่ามันสว่างดีและมันก็ ดีกว่า บี วี เออแต่ถ้าเกิดมีตังค์พันแปดอะไรอย่างเงี้ยต้องถามท่านก่อนว่าท่านแดดแดดถึงเปล่าถ้าแดดถึงก็ไป ที เอส เอ็ม สว่างดีแต่ถ้าเกิดแดดไม่ค่อยถึงมากแต่อยากได้ตลอดคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามา บี วี เออตอนหัวค่ำสว่างพอๆกันผมเคย test เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมา test ให้ดูว่า บี วี ร้อยกับ ที เอส เอ็ม ร้อยต่างกันยังไงเออ เนี่ยครับเนี่ยอันนี้คือรุ่นที่คัดออกมาจากหลายๆรุ่น เนี่ย ถ้าเกิดท่านถามว่ามีรุ่นอื่นให้เลือกอีกไหมเนี่ยแหละมันดีสุดอ่ะถ้าเกิดท่านอยากเลือกเนี่ย ท่านอยากเลือกท่านจะเอาเนี่ยนี่ก็มีนะจริงๆนะผมมีขายทุกรุ่นนะท่านอยากจะได้เนี่ยบูเทคก็มีนะ บูเทคก็มีแต่ราคามันไม่ค่อยคุ้มเนี่ย ซี เค แอล ก็มีเนี่ยครับถ้าเกิดท่านอยากได้รุ่นอื่นเนี่ยนี่อันนี้ ซี เค แอล สี่สิบ วัตต์ก็มีอ่าบูเทคสองร้อย บูเทคสองร้อยเนี่ยราคาน่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว ถ้าเอาบูเทคสองร้อยนะไปเอา ที เอส เอ็ม ดีกว่าเนี่ยผมก็เลยไม่ขายบูเทค ถ้าเอาบูเทคสามร้อยนะไปเอาไอ้ บี วี ร้อยหรือ ที เอส เอ็ม ดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยบูเทคสองร้อยแผงมันห้าสามคูณสามห้าเออ มันบูเทคสองร้อยวัตต์ก็จริงแต่แผงเล็กเล็กกว่า ที เอส เอ็ม หกสิบเอ้ยเล็กกว่า ที เอส เอ็ม ร้อยเล็กกว่า บี วี อีก ส่วนไอ้ตัวบูเทคสามร้อยน่ะแผงหกสิบเซนมั้งแผงมันจะเท่าๆกับไอ้ตัวเนี้ยเออแถมหลังๆอ่ะ มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะก็เลยไม่ขายเออแล้ว ซี เค แอล ก็มีอยู่นะเนี่ย ซี เค แอล สองร้อย ตอนนี้มันน่าจะเพิ่มเลขเป็นสามร้อยแล้วและราคามันก็ค่อนข้างแรงเออส่วน ซี เค แอล สามร้อยเนี่ย ตอนนี้มันจะเป็นเลขสี่ร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยซื้อ ซี เค แอล สามร้อยมามันไม่อันเท่านี้ถ้าเกิดท่านไปซื้อที่อื่นนะตอนเนี้ย ซี เค แอล สามร้อยมันไม่ใช่เท่านี้นะมันจะเท่านี้ เออเพราะว่าผมเป็นคนขาย <laughs> ผมเลยรู้ เนี่ย ซี เค แอล สามร้อยตอนนี้เอาเท่านี้มันจะเปลี่ยนเลข สองร้อยเป็นสามร้อยเออ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็จะมี ซี เค แอล หกสิบเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ซี เค แอล สี่สิบเปลี่ยนเป็นแปดสิบเออบางคนอาจแบบว่าเอ้ย ซี เค แอล สามร้อยซื้อมามันทำไมไม่อันใหญ่เท่าผมเอออันนี้มันเป็นรุ่นเก่ารุ่นเมื่อปีที่แล้วเออแต่ถ้าเกิด ซี เค แอล ซี เค แอล สามร้อยรุ่นใหม่มันจะอันเท่านี้ เออ เนี่ยแล้วก็อันนี้เนี่ยผมก็ลองมาหลายยี่ห้อครับเนี่ย โมดี้ก็ดีนะแต่เซลล์บอกว่าจะติดต่อผมมาก็ไม่มาติดต่อสักทีก็ไม่ขาย <laughs> ไม่ขาย <laughs> เซลล์ไม่ติดต่อมาเราก็ไม่ขายเรนดี้ก็ไม่มีเซลล์เออ เอ็ม อาร์ พี นี่ผมก็ว่าโอเคอยู่นะ เอ็ม อาร์ พี นี่ มันจะเป็นคล้ายๆ ที เอส เอ็ม หกสิบ ครับนี่มันจะเป็นคล้ายๆ ที เอส เอ็ม หกสิบ แต่ แต่อะไรนะ แผงมันจะเล็กกว่าเนี่ยแบตมันสามก้อนร้านเราเป็นร้านที่สอดรู้สอดเห็นเนี่ย แบตสิบห้าแอมป์ แต่แผงมันจะสาม ไอ้นั่นมันสี่สิบห้าไอ้ตัว เอ็ม อาร์ พี มันจะสามห้าคูณสามห้าแบตเล็กกว่าแต่ก็ชาร์จเต็มอยู่นะเออแต่เต็มแบบเต็มแบบเสี่ยงเสี่ยงภัยนิดนึงอืม นี่หรือจะ เจ ดี ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วขี้เกียจขาย เออ เจ ดี ก็ไม่ได้ขายขี้เกียจขาย เอช วาย ตอนนี้ตอนแรกแผงสามห้าคูณสามห้ามันลดแผงไปเออ เจ ดี สี่สิบวัตต์ก็ไม่ได้ขายเออเนี่ยอันนี้ตัวนี้โหสองพันกว่าไม่เห็นจะสว่างอะไรเลย อันนี้ก็ เอามาก็ไม่ค่อยจะสว่างสักเท่าไหร่หรืออันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคอันนี้ตัวละแปดร้อยกว่า ไม่ค่อยโอเค ไอตัวนี้มันจะมีนี่มันจะมีตัวสองแผงด้วย คือผมผมพูดให้ฟังได้หมดนะผมซื้อมาหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวแต่ยังไม่ได้เก็บของเลยมันจะมีตัวสองแผงด้วยนะครับเดี๋ยวหาก่อน ตัวนี่นี่นี่น่าจะเป็นตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ครับมันจะเป็นแผงชาร์จสองแผง แต่สเปคข้างในไม่มีอะไรเลย มันใหญ่แค่โคมเนี่ย ใหญ่แค่โคม ใส่แบตมาให้แค่สี่ก้อนเนี่ย ใส่แบตมาให้แค่สี่ก้อนยี่สิบแอมป์มันใหญ่แค่โคม เออ แล้วแถมโคมเป็นพลาสติก แล้วมันก็ทำเท่ครับ เป็นแผง แผงขนาดนี้มั้งสองแผง หรือเล็กกว่านี้ก็ไม่รู้ บอกว่าชาร์จได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่สี่ก้อนเนี่ย อ่ะดูขนาดโคมเนี่ย คือสปอตไลท์ซื้ออย่าดูไปอย่าไปดูขนาดโคมเนี่ยอันนี้ใหญ่แค่โคมแบตสองแบตสี่ก้อน อันนี้โคมไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แบตห้าก้อน เออเนี่ยครับ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ รุ่นครับเนี่ย เอาเป็นว่ารุ่นที่ผมเลือกมาให้ครับ เป็นรุ่นที่ดีที่สุดที่ผมสรรหามาแล้ว เออ ณ วันนี้เป็นรุ่นที่คิดว่าดีที่สุดในราคานี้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 สินค้าทุกชิ้นทุกชิ้นรับประกันหนึ่งปีครับอ่าตอนถ่ายวิดีโอเอ้ยตอนรับของก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยครับเนี่ยถ้าเกิดสินค้าแตกก็เปลี่ยนให้ แต่ส่วนมากไม่ค่อยแตกหรอก ไม่แตกมาสามสี่เดือนแล้วเนี่ยของ เพราะว่าผมแพ็คดีแพ็คเองนี่แหละ อ่ะท่านใดก็สั่งซื้อครับ โปรโมชั่นนี้หมดแค่วันที่ยี่สิบนะครับ เนี่ยหมดแค่วันที่ยี่สิบสั่งซื้อได้ครับ เออ ตอนนี้ใครสั่ง ที เอส เอ็ม สองร้อยห้าสิบ จะเปลี่ยนเป็น ซี เค แอล ก็ได้ครับ เออ ราคาเดิมโปรอันนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ส่งของหมด อ่า อันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ